สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหมิวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหมิวจะพาทุกท่านนะคะ มารู้จักกับน้อง Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ Change ปี สองพันสิบสาม คันนี้กันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะหมิวขอแนะนำโชว์รูมตี๋รถสวยรถมือสองของเรานิดนึงนะคะ สาขาที่หมิวยืนอยู่นี้นะคะ จะเป็นสาขาคลองสองธัญญาข้างตลาดลานพระรูปนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเรามาทำความรู้จักน้องคันนี้กันเลยค่ะในส่วนของไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าให้นะคะ ถัดมาล้อนะคะคันนี้จะเป็นล้อแม็กแต่งนะคะ ขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ เบอร์ยาง หนึ่งเก้าห้าทับห้าศูนย์ นะคะ ลูกค้า รัศมีวงเลี้ยวของเขานะคะ แค่ สี่จุดสี่ เมตรเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ ในรุ่น จี แอล เอ็กซ์ นะคะ ไฟเลี้ยวจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวจะติดที่ตัวรถนะคะ ลูกค้าแล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ สามารถพับและปรับด้วยไฟฟ้าได้นะคะ ในส่วนของมือจับประตูนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูในส่วนของภายในกันค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยแบบ อี พี เอส นะคะ สามารถปรับระดับขึ้นลงได้ถึงสองทิศทางนะคะแล้วก็ในส่วนของมาตรวัดนะคะ จะเป็นมาตรวัดที่สามารถปรับระดับความสว่างได้ถึง แปด ระดับนะคะ แล้วก็ให้มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบ เอ็ม ไอ ดี นะคะ ในในส่วนของการแสดงผลนี้นะคะ สามารถแสดงข้อมูลการขับขี่หรือเลขไมล์ได้นะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นหกพัน หกหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะคะเรารับประกันนะคะว่าไมล์ของเราแท้แน่นอนนะคะ หากลูกค้าออกไปแล้วพบว่าไม่ใช่ไมล์แท้นะคะ เรายินดีรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นอกจากการรับประกันไมล์นะคะ เรายังรับประกันแน่นอนว่าเราไม่ใช่รถชนหนัก รถน้ำท่วม รถก่อใหม่ รถพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ จะเป็นเครื่องเล่นแบบที่รองรับ ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้ตามปกตินะคะในส่วนของแอร์นะคะ จะเป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือนะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้ หก จังหวะนะคะ ลูกค้า แล้วก็เบาะของคันนี้นะคะ จะดีไซน์แบบลายกราฟิกนะคะ เป็นเบาะผ้าค่ะ ถัดมาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนิดหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะยังมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังให้ด้วยนะคะ ถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะจ๊ะ ออกไปแล้วไม่ต้องแต่งแน่นอน มีสเกิร์ตรอบคันให้ มีล้อแม็กให้ แล้วยังมีสปอยเลอร์หลังให้ด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามให้อย่างเรียบร้อยเลยนะคะ ราคาขายปัจจุบันคันนี้นะคะ ขายอยู่ที่ สองแแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ปกตินะคะผ่อนอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ ตอนนี้นะคะเราให้ลูกค้าผ่อนแค่ สองพัน บาทเท่านั้นนะคะ ในส่วนต่างของค่างวดที่เหลือนะคะ ทางโชว์รูมตี๋รถสวยรถมือสองของเราจะเป็นคนจ่ายให้ลูกค้าเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของการจัดฟรีดาวน์ตอนนี้นะคะสำหรับลูกค้านะคะ ประวัติการผ่อนดี ผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ หรือลูกค้าที่มีสลิปเงินเดือนนะคะ ตอนนี้เราจัดฟรีดาวน์ให้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ แล้วก็ไม่มีสลิปเงินเดือน ประวัติใสๆนะคะ ขอดาวน์ขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ในส่วนของลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์นะคะ ตอนนี้ทางธนาคารยังไม่รับนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูห้องเครื่องของน้องคันนี้กันนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ แล้วก็ให้แรงม้านะคะถึง เจ็ดสิบแปด แรงม้านะคะ แรงบิด หนึ่งร้อย นิวตันเมตรที่ สี่พัน รอบต่อนาทีนะคะ อัตราการกินน้ำมันนะคะ แค่ ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ นี้จะเป็นเดิมๆมาจากเจ้าของเก่าเลยนะคะ ไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะคะ เนื่องด้วยเป็นรถปี สองพันสิบสาม เนาะ สภาพอาจจะอย่างนี้นิดนึง แต่ว่ามีมอกครบ รูกลมๆยังกลมตามปกตินะคะ แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงนะจ๊ะ ไม่มีรอยตัดต่อหรือการเปลี่ยนฝากระโปรงมาก่อนแน่นอนนะคะ ลูกค้า ลูกค้าซื้อไปแล้วมั่นใจได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ของเรายังมั่นใจด้วยนะคะ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ดีลไว้กับบริษัท W Smart นะคะ ลูกค้าครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นรถเสียเกียร์พังน้ำมันหมดนะคะ สามารถโทรหาได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ พร้อมรถยกลากสไลด์ให้ด้วยเลยนะจ๊ะลูกค้าสำหรับลูกค้าที่สนใจและอยากเป็นตัวแทนนะคะ แนะนำลูกค้ามาซื้อรถกับหมิวนะคะ ตอนนี้หมิวมีค่าแนะนำให้นะคะ คนละ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะสามารถติดต่อนะคะ ปรึกษาสอบถามด่วนได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง สาม สี่ นะคะ หรือจะเป็น ไลน์ แอดนะคะ แอท ที อี อี เก้า นะคะ ลูกค้ามีแอดนำหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ หมิวขอลาไปกับน้อง Mitsubishi Mirage เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ